สวัสดีครับ พบกับ DIY by TON อีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับก็ผมจะมาทำให้เครื่องเสียงเก่าชุดนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ซึ่งเครื่องเสียงชุดนี้ซื้อมาเมื่อประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ สมัยนั้นไม่มีบลูทูธเวลาจะเปิดฟังเพลงฟังอะไรเนี่ยต้องเทปคาสเซ็ตนะครับแผ่นซีดีแล้วก็ถ้าจะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ ผมต้องใช้สายสัญญาณเสียงตัวนี้ในการเชื่อมต่อ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรานั่งอยู่ไกลๆกับตัวเครื่องเสียงชุดนี้ก็ต้องเสียเวลาเดินมาเปิดเลื่อนเปิดเพลงโน่นเพลงนี้นะครับก็ลำบากนะครับความขี้เกียจนะครับก็เลยทำให้ต้องหาอุปกรณ์เสริมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาทำการติดตั้งเจ้าบลูทูธให้กับเครื่องเสียงชุดนี้เพื่อที่จะเปิดเพลงนะครับผ่านโทรศัพท์มือถือที่อยู่ระยะไกลได้นะครับด้วยงบไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทด้วยเจ้าตัวนี้ นะครับนี่ด้วยเจ้าบลูทูธตัวนี้มาดูกันว่าไอ้เจ้าบลูทูธตัวนี้จะสามารถใช้งานกับเครื่องเสียงเก่าชุดนี้ได้ไหมนะครับผมซื้อมารวมค่าส่งประมาณหกสิบบาทนะครับก็จะได้เจ้าตัวรับสัญญาณบลูทูธครับแล้วก็ไอ้ตัวแจ็คเสียบต่อสัญญาณเสียงนะครับรายละเอียดนะครับผมก็จะไม่ดูอะไรเยอะนะครับจะดูแค่รายละเอียดการใช้งานตรงนี้ผมก็จะดูว่าเขาใช้ไฟไหมนี่ power นะครับ power by ห้าโวลต์ ดี ซี นะครับแสดงว่าเขาต้องการไฟฟ้าห้าโวลต์เพื่อไป ทำให้ตัว รับสัญญาณบลูทูธทำงานนะครับเดี๋ยวผมจะหาอะแดปเตอร์มาต่อเข้าไปนะครับแกะออกมาดูนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ เจ้าตัวบลูทูธส่วนสายนะครับ ไอ้สายตัวเนี้ยผมจะไม่ใช้นะครับ ผมจะใช้ของที่ติดมากับเครื่องเสียงข้างในมีอะไรเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ ปึ๊บนี่นะครับเป็นหัว ยู เอส บี นะครับใช้สำหรับต่อเข้ากับแหล่งจ่ายไฟนะครับตรงนี้ผมจะใช้อะแดปเตอร์ของโทรศัพท์ที่มีที่บ้านเสียบเข้าไปนะครับแล้วก็เสียบไปกับปลั๊กไฟนะครับจากนั้นก็ ด้านหลังนะครับนี่เขาจะมีรูนี่สำหรับเสียบแจ็คแจ็คสัญญาณเสียงนะครับเดี๋ยวไปลองใช้กันเลยนะครับอ่านะครับตรงนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ไอ้เจ้าตัว บลูทูธตรงนี้ต้องใช้ไฟห้าโวลต์ ดี ซี นะครับก็มาดูนะครับในอะแดปเตอร์ output ห้าโวลต์กระแสตรงนะครับสัญลักษณ์ขีดขีดเส้นปะตรงนี้นะครับเสียบเข้าไปเลยนะครับนี่ จากนั้นนะครับไอ้เจ้าสาย สัญญาณเสียงนะครับที่มากับเครื่องเสียงเนี่ยนะครับหรือว่าถ้าใครไม่มีนะครับก็ซื้อปลายด้านหนึ่งจะเป็นลักษณะนี้นะครับสำหรับเสียบตู้โทรศัพท์นะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบสองหัวแบบนี้นะครับสำหรับเสียบเข้าเครื่องเสียงนะครับ แอล อาร์ นะครับนะครับผมก็จะเสียบไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ เข้าไปที่ตูดตัวรับสัญญาณบลูทูธ นะครับ นี่ดันเข้าไปให้สุดอย่างนี้นะครับอ่าอีกฝั่งหนึ่งครับก็จะเสียบเข้าที่ชุดเครื่องเสียงนะครับ อ่านะครับผมจะเสียบเข้าที่ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับตรงนี้นะครับ แดง แดงกับแดงขาวกับขาว อ่านะครับ เดี๋ยวไปลองใช้งานบลูทูธกันดูนะครับ อ่านะครับที่ต่อไว้เมื่อกี้นะครับ ก็จะทำการเสียบปลั๊กเข้าไปที่ปลั๊กเลยนะครับ นี่ จากนั้นนะครับ เสียบปลั๊กเครื่องเสียงเปิดนะครับ เปิดเครื่องเสียง แล้วก็ทำการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ อ่านะครับ อันนี้เป็นซัมซุงนะครับ ก็เข้าไปที่การเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ตั้งค่าก่อนนะครับ ปึ๊บ เลือกบลูทูธนะครับ อ่าแล้วก็เปิดนะครับ นี่นะครับก็จะเห็นคำว่า Bluetooth Music นะครับ กดเชื่อมต่อเลยนะครับ
Connected.
อ่าเห็นไหมครับ Connect ครับ มีเสียงตอบรับจากเครื่องเสียงเรา อันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ต่อไปเราจะลองเปิดเพลงดูนะครับ ผมก็จะลองเปิดเพลงใน YouTube นะครับ อ่ะ ลองดูคลิปของผมเองก็ได้นะครับ นี่ สวัสดีครับ คุณผู้ชมเคยเจอปัญหาโทรศัพท์ iPhone Memory เต็ม ลบรูป ลบอะไรแป๊บเดียวก็เต็มอีกนะครับ คลิปนี้นะครับ DIY by ต้นจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีแก้ปัญหาเบื้องต้น เราจะเพิ่มพื้นที่การจัดเก็บข้อมูลในโทรศัพท์ iPhone ได้อย่างไร คลิปนี้มาดูกันไปดูกันเลยนะครับ อ่าครับ อันนี้ลองถอยออกมานะครับ ระยะไกลนะครับ เราต้องเข้าไปเช็คโดยเข้าไปที่การตั้งค่าแล้วนะครับ ก็ใช้ได้ดีใช้ได้ดีเลยนะครับสำหรับเครื่องรับสัญญาณบลูทูธราคาไม่ถึงร้อยนะครับ สะดวกสบายไม่ต้องเดินนะครับ มาเปิดมาปิดบ่อยๆนะครับ เปลี่ยนเพลงข้ามโฆษณาแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม DIY by ต้นด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ